คุณมีอาการข้อเข่าเสื่อม ปวดเข่า ปวดกระดูกสันหลัง ปวดคอ ข้อต่อที่ส่งเสียงดัง แล้วยังส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณหรือไม่ ลองมาหลายวิธีแล้ว แต่อาการปวดยังไม่ดีขึ้น ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม เป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เยอรมนีประสบความสำเร็จในการใช้ Hapagosize สารออกฤทธิ์ที่พบในต้นกรงเล็บปีศาจเพื่อบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังใช้เพียง 5-7 วัน ป้องกันการเสื่อมสภาพและช่วยให้กระดูกแข็งแรง เม็ดฟู่ Boca ถูกนำไปใช้กับเทคโนโลยีเอนไซม์พิเศษเฉพาะจากประเทศเยอรมนี ที่ผลิตในรูปแบบของเม็ดฟู่ เพื่อช่วยให้สารอาหารแทรกซึมลึกเข้าไปในกระดูกได้อย่างง่ายดาย มีประสิทธิภาพการรักษาถึง 89 เท่า เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่น ๆ แม้ว่าผลิตภัณฑ์จะใหม่และปรากฏในประเทศไทยไม่นานนัก แต่ก็มีการตอบรับในทางที่ดีมากจากผู้ใช้จริง แสดงให้เห็นว่า Boca ได้รับความไว้วางใจ และมีผลตอบรับที่ดีมากมายจากผู้ใช้จำนวนมากทั่วประเทศ เม็ดฟู่ Boca ได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ ว่าเป็นยาเม็ดฟู่รักษาอาการปวดกระดูกและข้อเสื่อมชั้นนำของประเทศไทย และให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ยาวนาน และไม่กลับมาเป็นซ้ำ คุณกำลังรออะไรอยู่ ใช้ Boca ทันทีในวันนี้ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลย เพื่อรับข้อเสนอสุดพิเศษ และรับคำแนะนำโดยละเอียดจากเจ้าหน้าที่
ปัจจุบันเนี้ยผมทานยาตัวเนี้ยมาได้ประมาณ 3 เดือนแล้ว ชีวิตของผมเหมือนคนปกติมาก เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไขข้อเลย เช้ามาตื่นจากที่นอนเนี่ยผมก็ไม่มีการปวดหลังแล้ว เดินไปห้องน้ำเดินขึ้นลงบันไดก็รู้สึกปกติ ไม่ต้องให้ใครมาพยุงให้เป็นภาระคนอื่นอีกแล้ว แล้วเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เวลามันหนาวหนาวเนี่ยปกติข้อเนี่ยจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกเลย พอปัจจุบันได้ทานยาตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีการนั้นอีกเลย เวลาไปทำงานนั่งนานๆเมื่อยผมก็บิดตัวไปมาได้ โดยที่ไม่เจ็บปวดแผ่นหลังอีกแล้ว ต้องขอบคุณ Boca มากครับ ที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมามีความสุข ต้องขอบคุณ Boca จริงๆ ขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ทานเม็ดฟู่ได้10 กว่าวันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ เข่าทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆ ไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะ ขึ้นยืนนั่งลงอย่างเงี้ยได้อย่างรวดเร็วเลย เหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะ ได้รู้จักตัวเม็ด Boca เร็วกว่านี้ค่ะ อาการก็คงจะไม่แย่ ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้จักแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกดีมากเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณ Boca มากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะค่ะทำให้อาการข้อต่อตรงนี้ หายไปนะคะและให้รู้สึกแบบดีขึ้นไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะยาเม็ดฟู Boca เนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ